บวบหอมเราเขาแอบเนาะ เขาก็เลยได้ลูกใหญ่เลยอะ ทำไปทำมาก็ต้องเก็บไว้ทำพันธุ์อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะบวบหอมนะ นี่ เนี่ยดูสิลูกใหญ่มากเลย นะคะ ลูกใหญ่มากเลยบวบหอมเรานะคะ นี่ อันนี้ก็กินได้อยู่นะแต่แม่ไม่กินนะมันจะเก็บไว้ทำพันธุ์เนาะ แต่เขาเป็นเม็ดแล้วแหละเม็ดเขาเวลาเขาไปต้มเอาไปต้มนะเม็ดเขาจะหวานมากเลยทุกคน ลูกใหญ่มากนี่ แล้วดอกเขาก็มีดอกใหม่ละนี่ นะคะ เนาะ นะคะ เขาแอบอยู่แม่ไม่เห็นไง ก็เลยไม่ได้ตัดเนาะก็เลยต้องปล่อยเขาไว้เลยอะ ปล่อยไว้ทำพันธุ์ไปเลย ง่ายดีนะคะ นี่ค่ะลูกใหญ่มากเนาะ คือเขาลูก เขาใหญ่เกินไปอ่ะ เขาว่ามันก็ยังไม่ถึงกับแก่นะกินได้อยู่ คือเป็นเม็ดแล้วอ่ะแต่เม็ดยังอ่อนอยู่ กินได้อยู่ แต่แหม่มจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ก็เริ่มอุ้ย เนี่ย นี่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  นี่ นี่ เขาเป็นดอกเสร็จใช่ไหมแล้วเขาก็จะเป็นลูกอย่างนี้ค่ะ ทุกคน เป็นลูกอย่างนี้น่ะ เนี่ย เขาพอเขาเป็นดอกนะ เป็นดอกแล้วก็จะเป็นลูกแบบนี้ใต้นี้นะคะ บวบหอมนะคะ ทุกคนนี่ นี่ก็ลูกนะเนี่ยนี่คือดอก เดี๋ยวถ้าลูกเขาใหญ่แล้วเขาก็จะ ดอกเขาจะเหี่ยวเหมือนกับอันนี้น่ะ ดอกเขาจะเหี่ยวหลุดไปเองนะคะ พอเป็นลูกใหญ่แล้วนะคะ นี่ค่ะ คือบวบหอมเนาะ มีหลายรุ่นนะเนี่ยนี่ต้นเดียวเองนะทุกคน ต้นเดียวเองนะ ดูลูกนี้ ดูลูกนี้ ลูกนี้ก็นี่นี่ลูกนี่นี่นี่ลูกนี้ นี่ ลูกนี้กำลังสวยเลย ตัดได้แล้ว นี่ โอ้มีแมลงเกาะด้วยนะคะ นี่ลูกนี้ตัดได้แล้ว ยังสวยค่ะเนี่ย อ่อนเจี๊ยบเลยน่ากินมากนะคะ ลูกนี้กำลังน่ากินเลยค่ะเนี่ย ลูกนี้ตัดได้แล้วนะ ลูกนี้ตัดได้แล้วนะคะ คือบางทีเขาแอบอยู่ใต้ใบอ่ะ เราไม่เห็นเพราะเราไม่ได้ขึ้นค้างเนาะ เราปลูกแบบธรรมชาติเราต้องแหวกแหวกดูอะนะคะ เนาะ ลูกนี้ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยว เอาไปผัดใส่ไข่ก็ดีเหมือนกันเนาะ นะแต่มันกินบ่อยแล้วอะ มันกินบ่อยแล้วอะทุกคน มันกินบ่อยแล้วอ่ะ ลูกสวยค่ะ คุณผู้ผาใช่ค่ะ ลูกสวยค่ะ ลูกเมื่อกี้เนี่ย ลูกเล็กเนี่ยกินได้แล้วตัดได้แล้ว เดี๋ยวแม่ก็ต้องตัดแล้วแหละ นะคะ เนี่ย ลูกเล็กเนี่ย ไม่งั้นเขาจะลูกใหญ่อย่างที่เห็นนู้นแหละ ถ้าลูกใหญ่อย่างที่เห็นนู้นก็ต้องเก็บไว้ทำพันธุ์ละ อันนี้ต้องเก็บไว้ทำพันธุ์ลูกเดียวก็พอนะ เนาะ นะ คุณอาสวัสดีค่ะ จากคุณบุภานะคะ ขอบคุณคุณอัชรานะคะ ที่มาทักทายนะคะ คุณอัชรานะจ๊ะ นี่ เอาไว้ทำพันธุ์ลูกเดียวก็พอแล้วลูกใหญ่นั่นน่ะ นะ นะ ไว้ทำพันธุ์ลูกเดียวก็พอแล้ว เดี๋ยวลูกนี้มันต้องตัดละ เพราะเขาจะได้ออกลูกใหม่นะนี่ ลูกเนี้ยกำลังกินเลยเนี่ยกำลังอร่อยเลย น่ากินนะกินได้ทั้งลูกเลย ไม่ต้องเปลือกก็บางด้วยนะ พอลูกเล็กๆอย่างเงี้ยเปลือกบางกินได้ทั้งเปลือกเลยจ้ะทุกคน ผัดก็ได้ ไม่ต้องปอกเปลือกเลยนะ ผัดทั้งเปลือกเนี่ยกำลังนิ่มๆเลยแหละอร่อยเนี่ย แกงเลียงก็ได้นะคะ นี่ เนาะเราได้เมนูแล้วอุ้ยนู่นอีกลูกหนึ่ง นู่นอีกลูกหนึ่งโอ้เราเพิ่งเห็น นี่ ลูกนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ลูกนี้เอาออกเลย นี่ ลูกนี้เขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ต้องเอาออกเลยนะทุกคน ต้นเขาจะได้โตนะคะ ทุกคนเนาะ ไม่ต้องเก็บไว้ อันนี้เดี๋ยวเราต้องใช้ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ อันนี้ใช้มีใช้กรรไกรตัดเนาะ เขาจะได้ไม่ช้ำเนาะ ลูกเมื่อกี้คือกิ่งเขาเล็กไง ลูกเขาเลยแก่นๆ ก็เลยเด็ดออกเลย เขาจะได้กิ่งใหม่ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะที่มาทักทายนะคะ วันนี้ก็ได้บวบอีกละนี่ อันนี้ลูกกระจิตหนึ่ง กิ่งเขาเล็กไงก็เลยได้ลูกเล็กนะ เนาะ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่มาทักทายนะคะ เนาะ